ครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับจะมีกิจกรรมนะครับ มันมีนานแล้วนะครับ แต่ผมไม่ได้เอาลงนะครับ ตัวนี้เป็นกิจกรรมของ Lazada นะครับ คือเช็คอินเพื่อรับเงินนะครับ ตัวนี้ ใต้ล่างคลิปมีลิงก์เพื่อให้กดรับเงินฟรีนะครับ แต่ถ้าหาใน Lazada มันจะไม่เจอนะครับ ต้องใช้ลิงก์เท่านั้นนะครับ ทุกคน โอเคนะครับ ในตัวนี้นะครับในหน้านี้นะครับ เราจะลอคอินไปเรื่อยๆนะครับ วันที่ หนึ่ง วันที่สองนะครับ จะเป็น หนึ่ง บาทนะครับ วันที่ สี่ ห้า หก ก็จะเป็น หนึ่ง บาทนะครับ วันที่ สาม และวันที่ เจ็ด นะครับ จะเป็นรางวัลพิเศษนะครับ ตัวนี้น่าจะได้รับเงินประมาณ ห้า บาทถึง สิบ บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคน โอเคนะครับ ผมก็เช็คอินประมาณ สอง วัน สาม วันแล้วนะครับ ตอนนี้เช็คอินประมาณ สอง วันนะครับ ได้ สิบสาม บาทแล้วนะครับ ทุกคน ตัวนี้นะครับสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ คือแลกคูปองนะครับ ตัวนี้แลกคูปองนะครับ ซื้อขั้นต่ำนะครับ สี่สิบเก้า บาทนะครับ ลด ห้า บาทนะครับ ซื้อ เก้าสิบเก้า บาท ลด สิบห้า บาทนะครับสำหรับเพื่อนๆที่หาคูปองอยู่นะครับ ก็สามารถนำไปแลกได้เลยนะครับ หรือเพื่อนๆนะครับ ที่ไม่อยากใช้คูปองนะครับ ก็สามารถถอนเป็นเงินออกมาได้นะครับ สะสมถึง ห้าสิบ บาทนะครับ เพื่อถอนนะครับตัวนี้ ขั้นต่ำคือ ห้าสิบ บาทนะครับ ในการถอนนะครับ โอเคนะครับ ถ้าผมถึง ห้าสิบ บาทเมื่อไหร่นะครับ ผมจะมาถอนให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามันจะได้หรือไม่ได้นะครับ ทุกคน โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ หรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ใต้ล่างคลิปมีลิงก์ให้กดรับเงินฟรีอยู่นะครับ ก็อย่าลืมด้วยนะครับ